ดูเด็กชายบุญนันท์ดิ เขาเหมือนจะหิว
กินไป
จะกินขี้ นี่ขี้คนนี้ <laughs> ดู ดูดิ อีสกปรก อี ทำไรนะ เหม็นว่ะ ทำไร อ้า กินขี้ อ้า กินขี้เอาไปต่อไปเหมือนเดิมอีก อี
กินกันไหมคะ
อร่อยไหม
เอออร่อยมาก
ดูปลาดิเหม็นว่ะ ไม่จับ ดูครับ บอดี้เอียเอีย เหม็น เหม็นขี้เล่นไม่ได้ อุ้ย ห่วงขี้ กลัวใครจะเอาขี้
ขี้ของกง หอม เออชื่นใจ
อีโรคจิต
อ่า ชื่นใจ
เดี๋ยวมันก็ทำมั่งหรอก
ชื่นใจเร็วเร็ว
เดี๋ยวมันก็ว่าขี้กินได้
เร็ว ชื่นใจ
นี่กำลังสอนให้เด็กกินขี้
กินดิ
เอียเอีย แดกเข้าไปขี้อ่ะ เห็นอยู่ <laughs> ไม่เนียนเลย เห็นอยู่ไม่ได้กินสักหน่อย เอีย
ไม่เอานะเดี๋ยวดิ